สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี มาอัปเดตอาการน้องอะตอมวันนี้ครับ ไวรัสไข้หวัดใหญ่ สองพันยี่สิบสี่ ครับ นอนแองแม่งอยู่นี่ อ่า อัปเดตอาการหน่อยลูก เป็นยังไงครับ
หายแล้ว
หายแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้หายแล้วนะครับ
ตอนนี้หายแล้ว
นะ เป็นไงอาการนอนไข้
หายตัวร้อนแล้ว
ไหน อ๋อ เนี่ยอะตอม
แต่หนูยังไม่หายไข้ไง
เหรอ
หายแล้ว
หายแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง บอกคุณหมอสิ
ไม่รู้
อาการไม่มีแรง ทานข้าวไม่ได้ กินข้าวไม่ได้ อ่อนเพลีย ใช่ไหมลูก
กินอาหารแล้วอ้วก
แม่นบ่ กินอาหารแล้วก็อ้วกนะครับ นี่คืออาการของไข้หวัดใหญ่ครับ น้องกินข้าวบ่ได้ กินข้าวไปแล้วได้น้อยได้หลายก็ช่างครับ กิน กินแล้วปุ๊บนี่คืออ้วกเลย แล้วก็สอง ที่มันแตกต่างกับไข้หวัดธรรมดา ที่แตกต่างกับไข้หวัดธรรมดา คือตัวร้อน ตัวร้อนแล้วเช็ดตัว
ไม่ลง
ไม่ลง แม่นบ่
ค่ะ
ตัวร้อนแล้วก็เช็ดตัวไม่ลง นี่ครับ แม่นบ่ลูก
ใช
ตัวร้อ่นเช็ดตัวแล้ว
ไม่ลง
ตัวไม่ลงครับ อุณหภูมิในร่างกายบ่ลง สามสิบเก้า สี่สิบ องศา สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง องศาเซลเซียสก็ช่างวัดเหมือนเดิมครับ เช็ดลงไป เช็ดอยู่หมดคืนก็ไม่ลงครับ อาการว่ามีไข้แห้งบ่ อาการไม่มีไข้ บ่มีไข้แห้ง แต่ตัวร้อน เช็ดตัวบ่ลง ตัวร้อนเช็ดตัวบ่ลง นี่คือไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่นะครับ ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นะครับ เป็นเชื้อไวรัสเลยตัวนี้ ผมไปหาหมอโรงพยาบาลเจษฎานะครับ สมุทรสาครแล้ว ตอนนี้อัปเดตล่าสุดครับ อาการน้องอะตอมลุกขึ้นมาดิลูก แต่ก่อนนะลุกขึ้นมาจั่งซี้บ่ได้นะครับ ลุกขึ้นมาจั่งซี้บ่ได้ นั่งบ่อยู่เลย สิเป็น สิบ่มีแรง น้องสิบ่มีแรงนะครับ เหลือง ก็เลยผมก็เลยพาไป แรกๆผมไปคลินิก ไปคลินิกแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะครับ ไปโดนแล้วเทื่อนึงอาการบ่ดีขึ้น ผมก็เลยไปโรงพยาบาลเจษฎาครับ
หวาน
โรงพยาบาลเจษฎาสมุทรสาครจัดให้เลย ไม่ต้องรอ รู้ผลทันที นี่ ไวรัสไข้หวัดใหญ่ สองพันยี่สิบสี่ เต็มคาราเบลพี่น้อง นี่ เช็ดตัวหมดคืน ไข้ไม่ลงมันบ่
ค่ะ
แล้วก็กินข้าวบ่ได้แม่นบ่ลูก
ค่ะ
อาการกินข้าวแล้วก็อ้วกหมด กินหิวอยู่ครับ กินได้อยู่ แต่อ้วกออกเหมือนเดิม กินแล้วก็
อ้วก
อ้วกออกอย่างเดียวเลย นี่แหละครับ ผมอัปเดตอาการน้องอะตอมล่าสุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่สองพ่อลูกเขา